สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะสำหรับวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆหยิบหนังสือเล่มสีเขียวที่คุณครูแจกให้ไปขึ้นมาดูนะคะ ก็คือเล่มนี้นะคะ เรียนรู้การอ่านและการเขียนเล่มที่ 6 นะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาดูนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้าไหนบ้างนะคะ เด็กๆ เด็กๆ คะสำหรับแบบฝึกหัดของวันนี้นะคะ ก็มีอยู่ 2 แผ่นด้วยกันนะคะ ก็คือหน้า 8 แล้วก็หน้า 9 นะคะ เด็กๆ มาดูคำสั่งหน้าที่ 8 ก่อนนะคะ เขาให้เด็กๆทำนะคะ ก็คือเติมคำตอบลงในช่องว่างนะคะ ก็คือจะแยกนะคะ ก็จะมีคำนะคะคำพยัญชนะ สระ แล้วก็วรรณยุกต์นะคะมาดูคำแรกนะคะถอเอาเถาเถาไม่โทเท่านะคะคำว่าเท่าพยัญชนะก็คือตัวถอถุง สระก็จะเป็นสระเอานะคะวรรณยุกต์ก็จะเป็นวรรณยุกต์โทนะคะ ให้เขียนตามรอยประตรงนี้ก่อน แล้วทีนี้มาดูคำที่สองนะคะฝออาฝา ฝาไม่โท ฝ้าคำว่าฝ้านะคะ พยัญชนะคือตัวไหนเอ่ยก็คือตัวฝอฝานะคะ เติมฝอฝาใส่ตรงนี้มาดูสระนะคะ สระอะไรเอ่ยสระอานะคะ ก็เติมสระอาใส่ตรงนี้วรรณยุกต์มีไหมเอ่ยวรรณยุกต์ก็จะเป็นวรรณยุกต์โท ก็เติมไม้โทใส่ตรงนี้นะคะคำที่สามขออาขามาดูพยัญชนะก่อน พยัญชนะคือตัวไหนเอ่ยก็คือตัวขอนะคะ เติมขอใส่ตรงนี้ สระอะไรเอ่ยสระอานะคะ วรรณยุกต์ไม่มีก็ขีดเครื่องหมายละใส่ตรงนี้นะคะ เครื่องหมายต่อไปนะคะคำว่าสอเอาเสาคำว่าเสานะคะ พยัญชนะคือตัวไหนเอ่ยก็คือตัวสอเสือก็เติมตัวสอลงตรงนี้นะคะ สระก็คือสระเอาเติมสระเอาใส่ตรงนี้นะคะ วรรณยุกต์คำนี้ก็ไม่มีนะคะ ก็เขียนเครื่องหมายละหรือเครื่องหมายยติภังค์ใส่ตรงนี้นะคะต่อไปนะคะถอไอไถไม้เอกไถ่คำว่าไถ่นะคะ พยัญชนะคือตัวถอนะคะ เติมตัวถอถุงใส่ตรงนี้ สระคือสระไอนะคะ สระไอไม้มลายใส่ตรงนี้ วรรณยุกต์ก็จะเป็นวรรณยุกต์เอกนะคะ เติมไม้เอกใส่ตรงนี้คำต่อไปนะคะหอไอไหไม้โทให้คำว่าให้นะคะ พยัญชนะคือตัวไหนเอ่ยก็คือตัวหอนะคะ เติมตัวหอใส่ตรงนี้ ก็จะเป็นสระนะคะ สระไอไม้ม้วนนะคะ เติมสระไอไม้ม้วนตรงนี้ แล้วก็วรรณยุกต์ก็จะเป็นวรรณยุกต์โท ก็เติมไม้โทใส่ตรงนี้นะคะคำต่อไปนะคะผอโอโผพยัญชนะก็คือตัวผอนะคะ เติมตัวผอลงตรงนี้ สระก็จะเป็นสระโอนะคะ เติมสระโอใส่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เติมเครื่องหมายละหรือเครื่องหมายยติภังค์ใส่ตรงนี้นะคะ คำสุดท้ายนะคะ ฉอแอ แฉ พยัญชนะก็คือตัวฉอนะคะ เติมตัวฉอใส่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นสระแอนะคะ เขียนสระแอลงตรงนี้ วรรณยุกต์ไม่มีนะคะ ก็เขียนเครื่องหมายละหรือเครื่องหมายยติภังค์ใส่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เด็กๆนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อแล้วก็ชั้นของตัวเองด้วยนะคะ งานอีกหนึ่งแผ่นนะคะ ฝึกคัดคำแล้วเติมคำตอบลงในช่องว่างนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นภาพให้เด็กๆดูนะคะ ก็จะมีคำตรงนี้นะคะ แล้วก็ช่องตรงนี้จะเป็นพยัญชนะนะคะ อันแรกเลยภาพ ขอแอนอ แขน พยัญชนะก็คือตัวขอนะคะ ต่อไปนะคะ ภาพที่สอง ทอเอาเทา เทาไม้โท เท้า คำว่าเท้า พยัญชนะเป็นตัวไหนเอ่ย เป็นตัวทอ แล้วก็เติมตัวทอลงตรงนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนตามรอยประก่อนนะคะ ค่อยมาเติมพยัญชนะลงตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ตออัว ตัว คำว่าตัวนะคะ ก็คือพยัญชนะตัวตอ ก็เติมตัวตอเต่าใส่ตรงนี้นะคะ ปออากอ ปาก ปาก พยัญชนะก็คือตัวไหนเอ่ย ก็คือตัวปอนะคะ ก็เขียนปอปลาใส่ตรงนี้ กอไก่จะเป็นตัวสะกดนะคะ ตัวต่อไปนะคะ นออีวอ นิ้วไม้โท นิ้ว พยัญชนะก็คือตัวนอหนู ก็เติมตัวนอใส่ตรงนี้นะคะ วอแหวนจะเป็นตัวสะกดนะคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อแล้วก็ชั้นของตัวเองทั้งสองแผ่นนะคะ แล้วก็ค่อยส่งงานคุณครูกันเข้ามานะคะ เด็กๆ